เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะวันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลย บอดี้ดี ช่วงล่างแน่น แม็กก็สวยครับ ภายในสะอาดสมบูรณ์ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงสวิตช์แผงคอนโซล แต่งลาย Kevlar เลยครับพวงมาลัย multifunction เปลี่ยนเกียร์ได้พวงมาลัยได้ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้เลยครับ แจ๊ส5ประตูหล่อๆ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมใช้พร้อมเที่ยว มีจอดูหนังฟังเพลงครบ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วคันนี้ถูกด้วยนะครับ เปิดมาที่ 75,000 บาทครับราคาหลักหมื่น ขับเที่ยวเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดไปกันได้สบาย ราคาใกล้เคียงมอไซค์เลยนะครับ พอๆกับมอไซค์บิ๊กไบค์150 200 ซีซีเลย ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ ไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารครบครับ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่อยุธยา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม นัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ